ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ก็ถ้าหากใครที่มองหาร้านเติมเกมเซนเซย่าราคาถูกกว่าเติมเองนะครับ ผมก็มีร้านเติมเกมดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็นี่เลย PowerPay นะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยไร้ refund นะครับ ทางร้านจะกดเองกับมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็ทางร้านรับเติมเกมเนี่ยทุกแพ็คเลยนะครับ ก็สามารถแคปรูปภาพสอบถามได้เลยนะครับ ว่าอยากจะเติมแพ็คไหนนะครับอ่ะหรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยสงสัยอะไรอยู่นะครับ ก็สามารถโทรสอบถามได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตัวของทางร้านเนี่ยจะใช้เป็นตัวของ ไอ ดี แล้วก็ password ในการเติมนั่นเอง ก็ถ้าหากใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ฝากร้านเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้มาเจอกับเกมตัวของถังซานนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาทำการไขข้อสงสัยนะครับ ว่าตัวของการทำ speed ของเกมนี้เนี่ยคือเราต้องทำยังไงนะครับเผื่อใครแบบหลายๆ คนไม่ทราบอะไรเงี้ยนะครับ สงสัยอยู่ว่าเอ้ยทำไมตัวของทีมเนี่ยนะครับคือทำไมเราถึงแบบเปิดได้ช้ากว่านะครับบางคนแบบเปิดได้ไวกว่าเราอะไรเงี้ยคือมันต้องทำยังไงนะครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปดูนั่นเองนะนะครับว่าตัวของการทำ speed ของเกมนี้เนี่ยมันต้องทำอะไรแบบไหนยังไงบ้างนะครับง่ายนิดเดียวเลยนะนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันก่อนนะครับว่าตัวของการทำเนี่ยคือมันต้องทำยังไงเนาะนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาดูตัวของระบบสำคัญสำคัญก่อนนะครับว่ามันมีระบบอะไรบ้างเนาะนะครับก็จะมีตัวของอาวุธลับใช่ไหมนะครับอ่าซึ่งตัวของอาวุธลับเนี่ยคือไม่ได้บวกตัวของ speed ให้เลยนะซึ่งอันนี้นะครับผมจะบอกเอาไว้แบบคร่าวๆนะนะครับอ่าแล้วก็เป็นตัวของอาวุธนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวของอาวุธประจำตัวใช่ไหมซึ่งตัวของอาวุธนะครับก็ไม่มีเหมือนกันนะนะครับอ่ามีแค่ตัวของ เอ ที เค Def เอช พี อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นตัวของ stat พื้นฐานอะไรแบบนี้นะครับก็ไม่มีเลยนะครับไม่มีเกี่ยวกับตัวของ speed เลยนะนะครับอ่าแล้วก็เป็นตัวของกระดูกเสริมนะครับก็ไม่มีเหมือนกันนะครับอ่าบวก stat ล้วนๆนะนะครับแล้วก็เป็นตัวของกระดูก ซึ่งตัวของกระดูกเนี่ยก็ไม่มีเหมือนกันนะครับอ่าต่อให้เราทำการอัปเกรดเยอะแยะมากมายแค่ไหนเนี่ยนะครับก็ไม่มีนะนะครับแล้วก็เป็นตัวของวงแหวนนะครับวงแหวนก็ไม่มีเหมือนกันนะครับอ่าประมาณนี้นะนะครับอ่ะก็มีอ่าตัวของ stat พื้นฐานเท่านั้นนะครับผมต่อมานะครับก็มาถึงตัวละครกันบ้างนะครับอ่ะซึ่งตัวของตัวละครเนี่ยการอัพดาวเนี่ยมีผลหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่ามีครับผมมีเป็นผลโดยรวมนะนะครับหรือคือตัวละครเนี่ยถ้าทุกคนมีครบทุกตัวละครเนี่ยนะครับอ่ะซึ่งตัวของการทำ speed ของทีมเนี่ยนะครับก็จะยิ่งเยอะนั่นเองนะนะครับอ่าแต่ว่าตัวของการทำเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะต้องแบบว่าไปเร่งตัวของดาวลุงเท่านั้นนะซึ่งเราเนี่ยสามารถอัพดาวได้ทุกตัวละครเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครระดับ R ระดับ เอส เอส อาร์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าจะเป็นตัวของระดับแบบ เอส อาร์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถอัปเกรดได้ทั้งหมดเลยนะนะครับผมและถามว่าเราเนี่ยจะไปดูตัวของ speed ของทีมเราเนี่ยเราต้องไปดูตรงไหนนะครับก็มาที่ตัวของอ่าตรงนี้เลยสำนักถังนะครับอ่ากดเข้ามานะครับแล้วก็มาที่ตัวของอ่าตรงนี้นะครับไฟล์ตัวของวิญญาจารย์นะครับตรงนี้เลยนะครับทีนี้นะครับผมหลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกดมาที่ตัวของรายละเอียดเลเวลตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้เนี่ยคือมันจะบอกอยู่นะครับว่ามีค่าอะไรบ้างนะครับนี่เลยนะครับค่าโจมตีก่อนของผมเนี่ยคือ แปดสิบ นั่นเองนะนะครับถ้าเราทำการอัพสมุดเนี่ยเป็นเลเวลสิบแปดเนี่ยซึ่งตัวของ speed เนี่ยนะครับคือมันก็จะทำการอัพขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะนะครับหรือก็คือ นับจากตรงนี้เองนะครับอ่ะก็นี่เลยนะครับเขาเขียนเอาไว้บอกเลยนะครับว่าขณะศึกเนี่ยฝ่ายที่มีค่าโจมตีก่อนเนี่ยสูงกว่านะครับจะลงมือก่อนนั่นเองนะหรือก็คือเอาง่ายๆเลยนะครับมันไม่ได้นับจากตัวของพลังนะครับเผื่อใครที่แบบว่าพลังเยอะกว่าแต่ว่าทำไมถึงโดนเปิดก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องมาดูจากตรงนี้นะซึ่งตัวของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาอาจจะทำการเปิดกาชาเยอะกว่าไงนะครับซึ่งเขานะครับก็ได้ทำการเปิดก่อนนั่นเองนะนะครับประมาณนั้นนะครับเผื่อใครที่แบบว่าเอ้ยโอ้โหเราพลังเยอะกว่าแต่โดนเปิดก่อนอะไรเงี้ยนะครับคือมันไม่ได้นับที่ค่าพลังนั่นเองระบบเกมนี้นะครับเขานับกันที่การปั้นดาวตัวละครทุกตัวนั่นเองนะนะครับอ่ะซึ่งผมก็พยายามแนะนำเพื่อนๆกันไปแล้วนะครับว่าตั๋วเนี่ยคือเราสามารถเปิดได้เลยนะนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องดองนะครับเพราะว่าตัวของกิจกรรมที่อ่าสุ่มอ่าตัวของตั๋วเนี่ยนะครับคือมันมาแค่รอบเดียวนะครับผมนะถ้าอ้างอิงจากตัวของเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับคือมันมาแค่ครั้งเดียวนะครับครั้งอื่นเนี่ยมันไม่มาแล้วนะครับที่เราอยากจะได้ตัวของแถมใช่ไหมนะครับคือมันไม่มาแล้วนะครับผมเราสามารถเอาไปสุ่มได้เลยนะครับไม่ต้องรอนะนะครับก็เปิดได้เลยนะครับอ่าใครที่มีตั๋วเยอะๆนะครับตั๋วสีส้มอ่ะตั๋วธรรมดานะเปิดได้เลยนะครับผมอ่าเพื่อที่เราจะทำการอัปเกรดตัวของสมุดเนี่ยเราจะได้ตัวของค่าโจมตีก่อนตรงนี้นี่แหละนะครับเราก็จะได้ทำการเปิดตัวของฝั่งตรงข้ามก่อนนั่นเองนะครับยิ่งเรามีสมุดเลเวลเยอะเนี่ยซึ่งเรานะครับก็จะได้เปรียบฝั่งศัตรูเป็นอย่างมากนะครับทั้งตัวของ stack พื้นฐานนะนะครับหรือว่าจะเป็นตัวของ stack แบบหน่วยอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยเราก็จะได้ตัวของ stack ที่ค่อนข้างเยอะนะครับทั้ง เอ ที เค เนี่ยคือตัวของ เอ ที เค ผมเนี่ยเกือบหมื่นเลยนะนะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวของเลือดนะครับประมาณเกือบ สี่หมื่น นะครับ def ประมาณเกือบ หกพัน นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวของ เอ ที เค Def เอช พี เป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะนะครับประมาณนี้ทีนี้นะครับทุกคนก็น่าจะเข้าใจแล้วใช่ไหมนะครับว่าทำไมเราถึงเปิดได้ช้ากว่านะครับทำไมบางคนเขาถึงได้ทำการเปิดก่อนนะครับทั้งๆที่พลังก็น้อยกว่าพลังเราเยอะกว่าแต่ว่าเราโดนเปิดก่อนนะครับมันเป็นเพราะอะไรนะครับก็นี่เลยนะครับเขาอาจจะทำการสุ่มกาชาเยอะแล้วก็ทำการอัปเกรดตัวของสมุดมานะครับตรงนี้นะครับอ่าประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครที่อยากจะเร่งตัวของ speed ให้มันเยอะเนี่ยก็ต้องสุ่มกาชาเยอะๆนั่นเองนะนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวของเทคนิคง่ายๆเลยนะครับผมก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับเผื่อใครที่แบบว่าเสียเปรียบนะครับอยากจะเปิดก่อนบ้างเนี่ยก็สามารถทำตามที่ผมบอกได้เลยนะสุ่มกาชาเท่านั้นนะครับผมอ่าสายฟรีก็ถามว่าเราจะเล่นยังไงนะครับกิจกรรมมีตั๋วให้แลกอยู่แล้วนะครับก็สามารถแลกได้เลยนะนะครับใครที่อยากจะเร่งตัวของ speed นะครับอ่ะก็พยายามแลกตั๋วสุ่มมาเยอะๆแล้วกันนะเป็นตั๋วสุ่มสีส้มนะนะครับอ่ะอย่างผมเนี่ยผมก็แลกมาบ้างแล้วนะครับนี่นะครับเดี๋ยวพาไปดูก่อนนะครับอย่างตัวของสมบัติแก้วเนี่ยผมก็น่าจะแลกมาเกือบหมดเลยมั้งอ่านี่เห็นไหมนะครับอ่าประมาณนี้นะครับก็พยายามสุ่มตัวให้ได้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าอย่าไปซื้อนะนะครับคืออย่าใช้เพชรไปซื้อนะครับผมนะถ้าขาดเล็กๆน้อยๆเนี่ยคือซื้อได้นะครับแต่ว่าถ้าขาดแบบเยอะมากๆหรือว่าถ้าเราอยากจะอัดแบบว่าเร่งตัวของทีม speed ไปเลยอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ผมไม่แนะนำนะนะครับเดี๋ยวเพชรจะหมดตัวเอานะครับก็ใช้ตัวของเพชรเนี่ยรอเล่นกิจกรรมเท่านั้นนะครับก็ อ่าอย่างตอนนี้เนี่ยคือเราก็ใช้เพชรเนี่ยเล่นได้นะนะครับนี่เลยนะครับคือเราก็จะได้ตัวของแต้มมาหรือว่าจะเป็นอ่าของที่เราไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมนะครับเนี่ยเราก็สามารถเลือกตั๋วสุ่มได้เห็นไหมมันจะคุ้มกว่านั่นเองนะดีกว่าเราไปซื้อเฉยๆนะครับแบบเสียเพชรฟรีไม่ได้อะไรเลยอะไรเงี้ยอันนี้คือเรายังได้แต้มเนี่ยมาแลกของอีกนะนะครับมันก็จะคุ้มกว่านะครับประมาณนั้นนะครับก็อย่าไปซื้อละกันนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับคือสำหรับตัวของคลิปนี้เนี่ยเราก็มาไขข้อข้องใจนะครับเรื่องตัวของ speed นั่นเองนะนะครับเผื่อใครที่ไม่ทราบอะไรเงี้ยคือยังสงสัยแบบเอ้ยทำไมแบบเราพลังเยอะดาวตัวละครก็เยอะแต่ทำไมแบบเราแบบถึงได้ทำการแบบเสียเปรียบโดนเปิดก่อนอะไรเงี้ยนะครับก็อ่าตามนี้เลยนะครับอ่าเราอาจจะเน้นแค่แบบตัวละครตัวเดียวไงถูกไหมเราปั้นตัวละครมาแบบดาวลุ้งเลยอะไรเงี้ยแบบว่าแบบตึงๆเลยทั้งทีมเลยดาวลุ้งแต่ว่าตัวละครตัวอื่นเราอาจจะแบบอ่าดาวน้อยอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะโดนแบบคนอื่นที่เขาแบบปั้นดาวแบบตัวละครมาแบบหลายๆตัวอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะเสียเปรียบนะครับประมาณนั้นตรงนี้ทุกคนก็ต้องลองเอาไปตัดสินใจดูนะครับว่าเอออยากจะปั้นเลยไหมนะครับแต่ถ้าผมแนะนำสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยเนี่ยก็ปั้นไปเรื่อยๆนะเพราะสุดท้ายนะครับคือตัวละครพวกนี้เนี่ยนะครับก็สามารถปั้นได้ดาวตันเหมือนกันนั่นเองนะครับเปิดก่อนเปิดหลังเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ที่การจัดทีมนะนะครับแต่ว่าถ้าตัวของ meta ปู่กระบี่เข้ามาเนี่ยอาจจะต้องวัดกันที่ใครได้ทำการเปิดก่อนนะนะครับถ้าใครที่ได้เปิดก่อนเนี่ยจะได้เปรียบเป็นอย่างมากนั่นเองนะนะครับเพราะตัวของปู่กระบี่ร่างแขนขาดเนี่ยโอ้โหแรงจริงไม่ติงนังนะครับคือแรงจัดๆเลยนะนะครับก็เปิดก่อนก็มีหายกตี้ได้เลยนะครับประมาณนั้นก็ถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนสวัสดีครับ